เฮียตี๋ขยี้บอลประจำวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กับบทสรุปบทวิเคราะห์บอลแบบจัดหนักจัดเต็มสไตล์เฮียตี๋นะครับ วันนี้วันอาทิตย์บอลก็เยอะเหมือนเดิมครับ เราหยิบมา หก คู่มาวิเคราะห์เหมือนเดิมครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีก สอง คู่ครับ แล้วก็บอลกันโชซิลาอิตาลีอีก สอง คู่ครับ แล้วก็เป็นลาลิก้าสเปนอีก สอง คู่ครับ ทั้งหมดเป็น หก คู่พอดี เหมือนเดิมเลยครับ เราขอกำลังใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับในการกดไลค์ครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเฮียตี๋ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ที่คู่แรกนะครับเป็นสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้เตะเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับตามเวลาบ้านเราเจ้าบ้านสเปอร์ต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเรามาดูสถิติการเจอกันของสองทีมนี้บ้างครับล่าสุดนะครับเป็นแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านแพ้ให้สเปอร์ ศูนย์สี่ ครับแล้วก็เป็นสเปอร์ครับเปิดบ้านแพ้ให้วิลล่า หนึ่งสอง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะสเปอร์ สองหนึ่ง แล้วก็สเปอร์เปิดบ้านแพ้ให้แอสตันวิลล่า ศูนย์สอง ห้า นัดหลังสุดในการเจอกันนะครับสเปอร์ชนะได้สองครับแอสตันวิลล่าชนะได้สามครั้งเลยนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดครับสเปอร์นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ไป สองหนึ่ง ครับผมไปเยือนคริสตัลพาเลซแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับเปิดบ้านชนะเอแซกอักมาครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สี่หนึ่ง ครับผมไปเยือนไบรตันแพ้ สามสอง ครับสำหรับสเปอร์ห้านัดหลังสุดครับพวกเขาชนะสามครับแพ้สองต้องบอกว่าฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับสเปอร์ส่วนแอสตันวิลล่าทีมเยือนครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซแบบสุดช็อกครับด้วยสกอร์ หนึ่งสอง ครับผมแล้วก็เปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง ครับผมเปิดบ้านชนะโบโลญญา สองศูนย์ ครับผมไปเยือนฟูลแลมชนะ สามหนึ่ง ครับผมแล้วก็เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะได้สองครับเสมอสองแล้วก็เสมอหนึ่งครับเรามาดูความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าใช้ในค่ำคืนนี้นะครับสเปอร์เจ้าบ้านนะครับจะมาในแผน สี่สามสาม นะครับโซลันเก้นะครับแล้วก็ตีโวเนอร์ครับจะเป็นหัวหอกในเกมรุกในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทีมเยือนครับจะมาในแผน สี่สี่สอง นะครับหรือว่าเล่นจริงเอ่อเล่นเล่นจริงอาจจะเป็น สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ก็ได้นะครับสำหรับทีมเยือน คู่นี้นะครับในมุมมองผมคือสเปอร์ได้เปรียบเรื่องการเตะในบ้านก็จริงครับฟอร์มของพวกเขาดีมากเลยทีเดียวก็จริงนะครับแต่ผมมองว่าแอสตันวิลล่านั้นไม่หมูเลยครับปีนี้ดูแบบมีเกมคุณภาพให้เห็นหลายนัดครับสำหรับแอสตันวิลล่าอย่างเช่นชนะ บาเยิร์นมิวนิกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างนี้ครับผมผมมองว่านักเตะของแอสตันวิลล่าครับศักยภาพมีดีพอที่จะบุกมา แบ่งแต้มกับสเปอร์ได้ครับ ผมมองไปถึงแบบถ้าแบบฟอร์มเข้าฝักอาจจะบุกมายำสเปอร์ถึงบ้านเลยนะครับไม่ถึงกับยำครับบุกมาเก็บสามแต้มได้เลยครับอาจจะพลิกชนะ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ นี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตีมั่นใจเสียเหลือเกินว่าแอสตันวิลล่าไม่ได้กลัวสเปอร์เลยครับในการมาเยือนสเปอร์ในบ้านคู่นี้เฮียตีจึงขอชี้ไปทางทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับสำหรับคู่แรกยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับคู่ที่สองครับเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีคู่นี้เตะเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นหรือว่า ห้าทุ่มครึ่งนั่นเองตามเวลาบ้านเราเลทเปิดมาที่ราคาเสมอครับคู่นี้ไม่มีใครต่อใครนะครับเรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดในการเจอกันของสองทีมนี้ครับล่าสุดเป็นเชลซีครับเปิดบ้านชนะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สี่สาม แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นแมนยูครับเปิดบ้านชนะเชลซี สองหนึ่ง แมนยูเปิดบ้านชนะเชลซี สี่หนึ่ง ครับผมเชลซีเปิดบ้านเสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แมนยูเปิดบ้านเสมอกับเชลซี หนึ่งหนึ่ง ห้า นัดหลังสุดในการเจอกันครับเสมอ สอง ครับผมแมนยูชนะ สอง แล้วก็นัดล่าสุดเป็นเชลซีชนะนะครับส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของแต่ละทีมเรามาเริ่มกันที่แมนยูก่อนนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ ห้าสอง ครับผมแล้วก็ไปเยือนเวสต์แฮมครับแพ้ สองหนึ่ง ครับผมไปเยือนเฟเรมาเช่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับเปิดบ้านชนะแบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง ครับผมไปเยือนแอสตันวิลล่าเสมอ ศูนย์ศูนย์ ไปเยือนปอร์โต้เสมอ สามสาม ห้า นัดหลังสุดของแมนยูนะครับเป็นการชนะ สอง ครับผมเสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนเชลซีครับนัดล่าสุด ไปเยือนนิวคาสเซิลครับในเกม คาราบาวครับแพ้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับผมแล้วก็เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ สองหนึ่ง ไปเยือนพานาธิไนกอสชนะ สี่หนึ่ง ครับผมไปเยือนลิเวอร์พูลแพ้ สองหนึ่ง ครับผมเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ห้านัดหลังสุดของเชลซีครับพวกเขาชนะได้สามครับผมเออขออภัยครับพวกเขาชนะได้สองครับผมแพ้หนึ่งแล้วก็เสมออีกสองนะครับส่วนความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าจะใช้ในค่ำคืนนี้ครับคาดการณ์ว่าแมนยูน่าจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับ มาคัส แรชฟอร์ดครับกับกานาโชจะยืนปีกคนละฝั่งครับบรูโน่เฟอร์นันเดสจะเป็นกองกลางครับส่วนฮอยลุนนะครับจะได้รับโอกาสเป็นหน้าเป้าในวันนี้ครับส่วนเชลซีครับมาชุดใหญ่ครับวันนี้แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งครับตำแหน่งของซานโชคาดว่าจะใช้เนโต้แทนนะครับต้องมาดูว่าก่อนเกมจะยังไงหน้าเป้าแน่นอนครับนีโจลักเอ้ยนิโคลัสแจ็คสันขออภัยด้วยครับแล้วก็มานูเอเก้ครับเป็นปีกขวาโคพาเมอร์ครับเป็นกองกลางคอยสนับสนุนเกมหลังอยู่อยู่หลังกองหน้านะครับแล้วก็คอยเซเดอร์กับลาเวียครับลาเวียนี้จะได้ยึดตำแหน่งตัวจริงจากไคเซโดมาแล้วนะครับเอ่อลีเจมจะได้ยืนเป็นแบ็คขวาครับแล้วมาโลกุสโต้ครับจะยืนเป็นแบ็คซ้ายส่วนโควิลแล้วก็โฟฟาน่าจะยืนเป็นคู่เซนเตอร์นะครับประตูยังเป็นซานเชสเหมือนเดิมสำหรับเชลซีส่วนตัวเฮียตีนะครับคู่นี้ แมนยูได้เปรียบครับเรื่องการเตะในบ้านแต่อย่าลืมว่าพวกเขาเพิ่งทำการเปลี่ยนโค้ชไปถึงแม้นัดล่าสุดพวกเขาจะชนะแต่ผมเชื่อเสียเหลือเกินว่าหลายๆอย่างยังไม่นิ่งครับสำหรับแมนยูแล้วก็โค้ชที่คุมทีมนัดนี้ลุสฟนิสตลอยก็ไม่ได้จะอยู่คุมยาวอะไรถาวรครับก็คือจะส่งไม้ต่อให้โค้ชคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาทำหน้าที่เพราะฉะนั้นผมเชื่อเสียเหลือเกินว่าศักยภาพตัวจริงของเชลซีที่ขนลงนัดนี้สามารถมาขอแบ่งแต้มแมนยูได้เป็นอย่างน้อยเลยถึงแม้ว่าแมนยูจะได้เปรียบเรื่องการเตะต่อหน้าแฟนบอลอย่างไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าเชลซีมีดีพอจะบุกมาแบ่งแต้มครับหรือว่าเก็บสามแต้มได้เลยเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตีจึงชี้ไปทางเชลซีครับคู่ที่สองของพรีเมียร์ลีกนะครับ confirm ไปทางทีมเยือนเชลซีครับข้ามมาที่บอลอิตาลีบ้างครับเป็นนาโปลีครับผมเปิดบ้านรับการเยือนของอัตาลันตาคู่นี้เตะเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นนะครับตามเวลาบ้านเราคู่นี้เจ้าบ้านนาโปลีต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับเรามาดูสถิติการเจอเจอกันบ้างครับของสองทีมนี้ล่าสุดครับเป็นนาโปลีครับเปิดบ้านแพ้ให้กับอัตาลันตาด้วยสกอร์ ศูนย์สาม แล้วก็เป็นอัตาลันตาครับเปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลี หนึ่งสอง นาโปลีเปิดบ้านชนะอัตาลันตา สองศูนย์ อัตาลันตาเปิดบ้านแพ้ให้นาโปลี หนึ่งสอง ห้า นัดหลังสุดในการเจอกันนาโปลีชนะได้ถึงสามครั้งนะครับแล้วก็อัตาลันตาชนะได้อีกสองครั้งครับผม เอ่อส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของแต่ละทีมนะครับเรามาเริ่มมาที่นาโปลีก่อนนัดล่าสุดนาโปลีนะครับบุกไปเยือนเอซีมิลานครับชนะ สองศูนย์ นะครับผมเปิดบ้านชนะเลนเซ่นะครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมไปเยือนเอมโปลีชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเปิดบ้านชนะโคโม่ สามศูนย์ นะครับผมเปิดบ้านชนะ เอฟ ซี มอนซ่า สองศูนย์ ห้านัดหลังสุดของนาโปลีเป็นการชนะรวดห้าครั้งไม่แพ้หรือเสมอเลยส่วนอตาลันต้านัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะให้ เอฟ ซี มอนซ่านะครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับผมเปิดบ้านถล่มเวโรน่า หกหนึ่ง ครับผมเปิดบ้านเสมอเซลติก ศูนย์ศูนย์ นะครับผมไปเยือน เอฟ ซี เวนิสนะครับชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับผมเปิดบ้านชนะเจนัว ห้าหนึ่ง ห้านัดหลังสุดของอตาลันต้านะครับชนะได้ถึงสี่แล้วก็เสมอครับยังไม่แพ้เลยต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวเชียวทั้งสองทีม เรามาดูแผนที่คาดการณ์ว่าน่าใช้ในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนะครับนาโปลีจะมาในแผน สี่สามสาม นะครับหน้าเป้ายังคงเป็นลูกากูนะครับส่วนอัตาลันต้าทีมเยือนคาดการณ์ว่าจะมาในแผน สามสี่สองหนึ่ง นะครับเล่นจริงอาจจะเป็น ห้าสองสองหนึ่ง ก็ได้นะครับสำหรับอัตาลันต้าทีมเยือนส่วนตัวเฮียตีมองว่าอัตาลันต้าทีมเยือนนั้นฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับไม่ ห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้เลยครับสะดุดเสมอแค่นัดเดียวและอีกสี่นัดเป็นการเก็บชัยชนะรวดเลยครับแต่ผมมองว่าการที่พวกเขามาเยือนนาโปลีนี้เป็นงานยากเสียเหลือเกินเพราะขณะเดียวกันนาโปลีฟอร์มก็ร้อนแรงครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาเป็นการเก็บชัยชนะรวดอีกทั้งสถิติการเจอกันครับนาโปลีดูดีกว่าหน่อยๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมจึงเอียงใจมาทางนาโปลีนะครับเชื่อว่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองได้ไม่ยากเลยอัตาลันต้าถึงจะฟอร์มดีแค่ไหนแต่การมาเยือนนาโปลีในบ้านของนาโปลีผมมองว่าเป็นเรื่องยากที่เป็นเรื่องยากครับที่พวกเขาจะมีแต้มกลับบ้านเพราะฉะนั้นคู่ที่สามให้มองไปที่เจ้าบ้านนาโปลีนะครับสำหรับมุมมองของเฮียตีคู่นี้ชี้ไปทางนาโปลีครับคู่ที่สี่นะครับเป็นเวโรนาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงครับโรม่าทีมเยือนบุกมาต่อที่ ศูนย์จุดห้า หรือว่าครึ่งลูกนั่นเองเรามาดูสถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับล่าสุดนะครับเป็นโรม่าครับที่พวกเขาเปิดบ้านชนะเวโรนาได้สกอร์ สองหนึ่ง ครับผมแล้วก็เป็นเวโรนาครับเปิดบ้านชนะโรม่าด้วยสกอร์เดียวกันคือ สองหนึ่ง ครับผมโรม่าเปิดบ้านชนะเวโรมาเวโรนาครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นเวโรนาครับเปิดบ้านแพ้ให้โรม่า หนึ่งสาม ครับผมเอ่อแล้วก็ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเราโรม่าเปิดบ้านเสมอกับเวโรนา สองสอง ห้านัดหลังสุดในการเจอกันนะครับโรม่าชนะได้ถึงสามครับเวโรนาชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของแต่ละทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวโรนาก่อนนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเยือนเลเซ่นะครับแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมไปเยือนอตาลันตาโดนถล่มมา หกหนึ่ง ครับเปิดบ้านเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอฟ ซี มอนซ่านะครับ ศูนย์สาม ครับผมแล้วก็เปิดบ้านชนะ เอฟ ซี เวนิสนะครับ สองหนึ่ง ครับผมก่อนที่พวกเขาจะไปเยือนโคโม่นะครับแพ้ สามสอง ห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับเป็นการแพ้ถึงสี่ครั้งครับชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองส่วนโรม่านัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะโตริโน่ครับไปเยือนฟิออเรนติน่าครับแพ้ไป ห้าหนึ่ง นัดนั้นพวกเขาโดนใบแดงด้วยนะครับส่วน นัดต่อมานะครับพวกเขาเปิดบ้านชนะดีนาโมเคียฟ หนึ่งศูนย์ ครับผมแล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับอินเตอร์มิลาน ศูนย์หนึ่ง ครับผมไปเยือน เอฟ ซี มอนซาเสมอ หนึ่งหนึ่ง ห้านัดหลังสุดของโรม่านะครับเป็นการชนะได้สองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งมีข้อควรสังเกตนิดหนึ่งนะครับที่ผมไปดูสถิติของโรม่ามาห้านัดหลังสุดของโรม่านะครับในการที่พวกเขาได้เตะในบ้านนะครับเป็นการชนะได้ถึงสามครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองแต่นัดนี้พวกเขาจะออกมาเป็นทีมเยือนนะครับเรามาดูความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าจะใช้ในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมเรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อน เวโรนานั้นคาดการณ์ว่าจะมาในแผนสี่ สอง สาม หนึ่งนะครับส่วนโรม่าทีมเยือนจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับส่วนตัวเฮียตีนะครับเวโรนานะครับถึงจะฟอร์มไม่ดีอะไรแต่พวกเขาได้เปรียบเรื่องการเตะในบ้านนะครับในค่ำคืนนี้แต่ผมมองว่าการเตะในบ้านของพวกเขานั้นไม่เพียงพอสำหรับการ ที่จะมามีแต้มกับทีมเยือนอย่างโรม่าเพราะผมมองว่าศักยภาพนักเตะของโรม่าดูดีกว่าเวโรนาพอสมควรเลยครับถึงแม้ว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดของโรม่าจะไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างอะไรมากมายแต่ผมเชื่อว่าการมาเจอทีมที่ศักยภาพต่างกันนักเตะจะมาด้วยความมั่นใจครับผมมองว่าการมาขอแบ่งแต้มเวโรนาหนึ่งแต้มนี้คือเป็น standard ที่ไม่ควรแพ้เวโรนาอยู่แล้วครับแต่ผมมองไปถึงว่า โรม่าจะฟอร์มเข้าฝักบุกมาเก็บสามแต้มได้เลยนะครับคืนนี้มองว่ากำแพงที่ต้องเดิดโดดข้ามของโรม่าแค่ ศูนย์จุดห้า เองราคาเปิดมาเพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่โรม่าชนะสามแต้มมาเก็บสามแต้มได้นั้นแค่ชนะนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียติขอชี้ไปทางทีมเยือนโรม่านะครับคู่ที่ห้าครับย้ายมาบอลลาลิก้าสเปนบ้างครับแอตเลติโกมาดริดนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาสพาร์มาครับคู่นี้เตะเวลา ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น หรือว่าสองทุ่มตรงเอ็นสองทุ่มตรงนั่นเองครับผมเจ้าบ้านแอตมาดริดต่อที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ควบสองนะครับหรือว่าลูกครึ่งควบสองนั่นเองเรามาดูสถิติการเจอกันบ้างครับล่าสุดนะครับที่เจอกันเป็นแอตมาดริดครับเปิดบ้านถล่มให้ลาสพาร์มาด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ แล้วก็เป็นลาสพาร์มาเปิดบ้านชนะแอตมาดริดบ้างครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง แอตมาดริดเปิดบ้านถล่มลาสพาร์มา สามศูนย์ ครับผมแล้วก็เป็นแอตมาดริดทับไปเยือนลาสพาร์มากดไป ห้าหนึ่ง แอตมาดริดไปเยือนลาสพาร์มาทับย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกดไป ห้าศูนย์ ห้านัดหลังสุดในการเจอกันแอตมาดริดชนะได้ถึงสี่ครั้งนะครับแล้วก็ลาสพาร์มาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของแต่ละทีมเรามาเริ่มมาที่แอตเลติโกมาดริดเจ้าบ้านก่อนดีกว่าล่าสุดพวกเขานะครับไปเยือนชนะ สองศูนย์ นะครับผมก่อนเอ่อแล้วก็ไปเยือนเรียลเบติสนะครับแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านแพ้ให้กับลิวนะครับสุดช็อกด้วยสกอร์ หนึ่งสาม ครับผมแล้วก็เปิดบ้านชนะเลกาเนส สามหนึ่ง นะครับไปเยือนเรอัลโซเซดาดเสมอ หนึ่งหนึ่ง ห้านัดหลังสุดของแอตมาดริดนะครับพวกเขาชนะได้สองครับผมแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับส่วนลาสพาร์มาครับนัดล่าสุดพวกเขาชนะ เจ็ดศูนย์ นะครับผมเป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะคีโรนา หนึ่งศูนย์ นะครับผมไปเยือนวาเลนเซียชนะ สามสอง ครับผมแล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเซลตาบีโก้ด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง ไปเยือนเบียริวครับแพ้ สามหนึ่ง ห้านัดหลังสุดของลาสพาร์มาพวกเขาชนะได้สามครั้งเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปสองครั้ง ข้อน่าสังเกตก็คือ สาม นัดล่าสุดของลาสพาลมาสเป็นการชนะรวดทั้ง สาม นัดเลยนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับทีมเยือนลาสพาลมาส เรามาต่อที่ความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าจะใช้ในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับวันนี้นะครับคาดการณ์ว่าแอตมาดริดเจ้าเจ้าบ้านครับน่าจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับยืนจริงๆอาจจะเป็น ห้า สาม สอง หรือ ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับ กรีซมันน์ครับจะยืนเป็นปีกขวาครับส่วนอาวาเรสจะยืนเป็นเหมือนหน้าต่ำฝั่งซ้ายครับกับกรีซมันน์อยู่คนละฝั่งกันนะครับจะนำทัพโดยสองคนโดยสองคนนี้นะครับสำหรับแอตมาดริดในการเปิดบ้านเจอกับลาสพาลมาสส่วนลาสพาลมาสครับทีมเยือนจะมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าโดนแบนแต่อย่างใดคาดการว่านักเตะตัวหลักๆที่กุนซือจะใช้งานจะพร้อมลงสนามนัดนี้อย่างแน่นอนในส่วนตัวของเฮียตี๋นะครับลาสพาลมาสฟอร์มดีมากครับห้านัดหลังสุดถือว่าทำฟอร์มได้ดีเลยโดยเฉพาะสามนัดล่าสุดพวกเขาเป็นการชนะรวดเลยแต่อย่างไรก็ตามครับการมาเยือนแอตมาดริดในบ้านนั้นเป็นเรื่องยากเสียเหลือเกินครับดูตัวอย่างเช่นทีมใหญ่ๆอย่างเรอัลมาดริดครับยังทำได้แค่เจ้ากับแอตมาดริดในบ้านแอตมาดริดต้องบอกว่าแอตมาดริดในบ้านนี้คือของแข็งสุดๆครับต่อให้ลาสพาลมาสจะฟอร์มดีแค่ไหนครับหรือว่าต่อให้ช่วงนี้แอตมาดริดจะฟอร์มเป็นแกว่งๆแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าแอตมาดริดได้เตะในบ้านตัวเองเจอกับทีมอย่างลาสพาลมาสผมเชื่อว่าการเก็บสามแต้มในบ้านของพวกเขานั้นไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตี๋จึงชี้ไปทางเจ้าบ้านนะครับ confirm ไปทางแอตมาดริดครับสำหรับคู่ที่ห้าในบอลลาลิก้าสเปนแล้วก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอนคู่นี้เตะเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า นาทีนะครับหรือว่า สี่ทุ่มสิบห้า ตามเวลาบ้านเรานั่นเองเอ่อเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับต่อที่ สองจุดห้า นะครับค่อนข้างที่จะแพงเรามาดูสถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดกันบ้างครับล่าสุดเป็นเอสปันยอนครับเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาด้วยสกอร์ สองสี่ แล้วก็เป็นบาร์ซ่าเปิดบ้านเสมอกับเอสปันยอนครับ หนึ่งหนึ่ง เอสปันยอนเปิดบ้านเสมอกับบาร์ซ่า สองสอง ครับบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะเอสปันยอน หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะเอสปันยอนอีกครั้งครับ หนึ่งศูนย์ ห้า นัดหลังสุดในการเจอกันบาร์ซ่าชนะได้ถึง สาม ครั้งนะครับแล้วก็เป็นการเสมอกันอีก สอง ครั้งเอสปันยอนไม่เคยชนะบาร์ซ่าเลยในการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของแต่ละทีมเรามาเริ่มกันที่บาร์เซโลนาก่อนล่าสุดพวกเขานะครับไปเยือนเรอัลมาดริดครับชนะด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ แบบสุดโหดเลยแล้วก็เปิดบ้านชนะบาเยิร์นมิวนิกครับ สี่หนึ่ง ครับผมเปิดบ้านชนะเซบีย่า ห้าหนึ่ง ครับผมไปเยือนอาราเบสนะครับชนะ สามศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะยังบอยด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ ห้า นัดหลังสุดของบาร์ซ่าครับเป็นการชนะรวด ห้า นัดเลยต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงแบบสุดๆเลยครับสำหรับบาร์เซโลนาเจ้าบ้านส่วนเอสปานยอนทีมเยือนนัดล่าสุดนะครับพวกเขาไปเยือนนะครับชนะด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ครับผมแล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเซบีย่าด้วยสกอร์ ศูนย์สอง ครับผมไปเยือนบินเบาครับแพ้ด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง ครับผมเปิดบ้านชนะบายอก้า สองหนึ่ง ครับผมแล้วก็ไปเยือนเรอัลเบติสนะครับแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ห้า นัดหลังสุดของเอสปันยอนนะครับแพ้ไปถึง สาม ครั้งแล้วก็ชนะได้ สอง ครั้งนะครับมีนิดหนึ่งครับ ผลงานในการออกเป็นทีมเยือนของเอสปันยอน ห้า นัดหลังสุดนะครับเป็นการแพ้ถึง สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็ชนะได้แค่นัดเดียวครับเป็นบอลถ้วยครับนัดล่าสุดเจอกับทีมเล็กต่างลีกกันนะครับ เรามาดูความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าใช้ในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างครับ เริ่มที่บาซ่าก่อน บาซ่าเจ้าบ้านนะครับ คาดการณ์ว่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โรเบิร์ตเลวานดฟสกี้นะครับจะได้ยืนเป็นหน้าเป้าครับ ลาฟินยาเป็นปีกซ้ายครับ ยาบินยามาลเป็นปีกขวาครับ ส่วนเปรดี้นะครับจะยืนหลังโรเบิร์ตเลวานดฟสกี้คอยสนับสนุนเกมครับเอ่อเดอจองนะครับจะยืนกลางครับคู่กับไคซาโดนะครับ ส่วนทีมเยือนครับเอสปันยอนนะครับคาดการณ์ว่าวันนี้พวกเขาจะมาในแผน ห้า สาม สอง นะครับ มุมมองเฮียตีนะครับ บาซ่าได้เปรียบทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่น หรือว่าการที่พวกเขาในเตะในบ้าน หรือว่าฟอร์มที่ร้อนแรงเหลือเกินใน ห้าหก นัดที่ผ่านมาเป็นการชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่กระทั่งสถิติการเจอกันบาร์เซโลนายังดูดีกว่าเอสปันยอนครับ ปัญหาเดียวของแฟนบอลบาร์เซโลนาหรือนักลงทุนน่าจะเป็นเรื่อง rate ราคาที่บาซ่าเปิดมานะครับ ผมมองอย่างนี้ครับผมไม่ได้ผมไม่มองฟอร์มของเอสปันยอนนะครับ เพราะว่าศักยภาพของบาร์เซโลนาคู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลหน้าเดียวเลยนะครับผมมองว่าบาร์ซ่าสามารถทำส่วนต่างประตูสามลูกได้ครับในค่ำคืนนี้ต่อให้สถิติการเจอกันบาร์ซ่าจะชนะบ่อยกว่า แต่ว่าพอไปดูสกอร์ในการเจอกันมันไม่ได้ชนะขาดสามลูกสองลูกขนาดนั้นก็ก็ตามแต่นะครับ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าจะยิงแบบส่วนต่างประตูสามลูกขึ้นนะครับ ทั้งความมั่นใจทั้งการได้เตะในบ้านอีกทั้ง นักเตะ โอ้โหมันต่างกันครับ ผมเชื่อว่าถ้าบาร์ซ่าลูกหนึ่งมาเร็วในครึ่งแรกนะครับปลายครึ่งแรกได้ลูกสองหรือเอาครึ่งแรกข้ามมาลูกหนึ่งมาก็พอครับ ผมว่าจบเกม เก้าสิบ นาที สกอร์ที่คาดว่าน่าจะจบ สามหนึ่ง สามศูนย์ สี่หนึ่ง แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตีจึงชี้ไปทางเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับ คอนเฟิร์มไปทางบาร์ซ่าครับสำหรับคู่สุดท้ายก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเฮียตี๋ ขยี้บอลเหมือนเดิมครับท้ายคลิปเรามีบทสรุปทั้งหกคู่ที่เฮียตีชี้ไปเมื่อกี้นี้เอง คู่แรกนะครับสเปอร์กับวิลล่าเฮียตีชี้ไปทางแอสตันวิลล่าครับส่วนแมนยูเชลซีเฮียตีขอชี้เชลซีครับเชื่อว่า เชลซีมีความเสถียรกว่า ส่วนนาโปลีกับอัตาลันตานะครับเฮียตีชี้ไปทางนาโปลีครับเชื่อว่าจะอาศัยการเตะในบ้านเก็บสามแต้มได้นะครับเวโรนากับโรม่าแน่นอนครับเฮียตีชี้ไปทางโรม่าครับผู้เล่นดูดีกว่าเยอะ ส่วนแอตมาดริดกับลาสพาสมาถึงลาสพาสมาจะฟอร์มดี แต่มาเจอแอตมาดริดในบ้าน เชื่อว่าแอตมาดริดจะสามารถเก็บสามแต้มได้ในบ้านตัวเอง ส่วนบาร์ซ่ากับเอสปันยอนเฮียตีเชียร์บาร์ซ่านะครับคู่นี้เป็นบอลหน้าเดียวครับปัญหาอย่างเดียวอย่างที่เฮียตีพูดไปเมื่อกี้ครับเป็นกำแพงที่บาร์เซโลนาต้องเดินผ่านเพื่อไปถึงชัยชนะ ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าทำได้ครับค่ำคืนนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับทีเด็ดเฮียตีที่เฮียตีชี้ไปทั้งหกตัวมีคู่ไหนที่โดนใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยู่แล้ว ลองคอมเมนต์บอกเฮียตีนิดหนึ่งสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มเฮียตีทีเด็ดเฮียตีจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้เฮียตีต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ